โอ้ ปลาในถ้ำบ่
ปลาในค้ำนี่นะ
ปลาเขาเลี้ยงอยู่หนอง
แม่นแหละ เขาเลี้ยงอยู่นาให้นา
ใหญ่ไวเด้อ
เลี้ยงเองเลยบ่
เลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
ขายโลละจักพัน
โล60,000
โล60,000แม่ค้าอยู่บ้านใดนี่
อยู่นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
อยู่เมืองไชบัวทองพี่น้อง มาขายทุกมื้อเลยบ่เอ้ย
แม่ขายทุกมื้อ
ขายทุกมื้อเลย ไปเราต่อ
ทั้งอ่อนทั้งขาวพอติดใจอยู่ใส่
นี่ฮะมีหอ หลายร้านของอยู่ของกินหลายพี่น้องหลากหลายหลายอย่าง สิเป็น
โง่โง่อยู่เข้ามาหาเข้าอีลายค่ะ
อันนี้เป็นของกินแบบ
เต็มกำละร้อยเลย
สำเร็จรูปพี่น้อง ของกินหลากหลายอย่างพี่น้อง มีปิ้งไก่ กินครับ
มาเด้อ
ห่อส้มอันนี้แม่ค้า สบายดี
สบายดีสบาย
เอาแต่เครื่องเด้อวะ จะเอาหน้าเด้อ
แม่ค้าว่าทะลกทะลกพี่น้องเลย ของกินหลากหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ข้าวที่พี่น้องเอ้ย
มีปาเต้เด้อ
หน้าตาดีดีพี่น้องเอ้ยเป็นเห็ดแม่ค้า ฮ้อนๆอันนี้พร้อมกับแม่ค้า ขายก้อนละเท่าใดนี่เอ้ย
2,000
พี่น้อง
2,000 กีบ
2,000 กีบพี่น้องเอ้ย งามหน้าตาพี่น้อง ตลาดเช้าของเมืองไชบัวทอง มาขายซุมื้อละเบิด
แม่น
มาขายซุมื้อเลยพี่น้อง
มือเลยจ้า
ยังไม่ได้ยังนี่
เอาเมื่อนี่เด้อ
อันนี้ซื้อมาของเขาตัวเอง
ยิ้มเด้อแม่ค้า
ไปเลาะไปก่อนพี่น้องไปพาเลาะไปตลาดอีกนั่นนึง
ออกตลาดเลยเนาะ
ของกินพี่น้องโอ้ยเป็นแนวแซ่บๆพี่น้องเลย
แซ่บอะไรได้ฮานนี่ฮานดังที่สุดได้
มาขายทุกมื้อแล้วบ่
ขายวันศุกร์พอดวันอาทิตย์
ครบคู่มื้อคู่วันแล้วพี่น้องเลย <laughs> ทุกมื้ออะไรกันแม่น สิพา FC ไปเลาะไปเที่ยวไปส้มพี่น้องของกินหลากหลายอย่างพี่น้องเลย ตลาดเช้าของเมืองไชบัวทอง
บ่อยากข้าวต้มหมูโอ้ยอยากข้าวต้มกล้วย บ่ได้ใส่หยัง
ซื้อได้มาซื้อได้
แต่ได้เมนูเก่าคือบ่เห็นละ
มื้อนี้บ่ได้ปิ้ง
<laughs> บ่ได้ปีง
บ่มีน้ำปิ้ง
<laughs> ไอ้น้องสาวเพิ่นสิขายจ้ามอิน มาทุกเทื่อพี่น้อง
สาวขายน้ำหวานขายกระปุ้น
ต้องการซื้ออะไรก็
ซองตุ้ยมาพาเพลิน
โอ้ยหมูจะเอายังเอาแล้ว เด้มือมาใส่แล้ว
โอ้ยของกินพี่น้อง อันนี้สิเป็น ข้าวปุ้นั
กำล งขายกระปุ้นดีนี่
น้ำหวานพี่น้อง อันนี้เป็นส้มผัก อันนี้พร้อมด้วยกับแม่ค้า
เออกำลังคุยกับแม่ค้าแม่ค้าขายกระปุ้นขายน้ำหวานขายส้มผักปิ้งไก่
แม่ขายทุกมื้อแล้วบ่
เจ้า
ทุกวันแล้วบ่โอ้ยขายทุกมื้อเลย
ขายทุกมื้อ
โอ้ยวันพระวันเนรขายบ่
<laughs> วันพระวันเนนแม่ก็ขาย
ขายหมดเนาะ
เออ
ไม่ซื้อกะทิมาใส่
ซื้อแม่เฒ่าคำใบ
แม่เท่าคำใบเนาะ
แม่นล่ะ
อยู่เมืองไชบัวทองเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
เออไผมาก็มาอุดหนุนแม่เด้อ ผมคนมาซื้อปลาไปปล่อยน้องแม่ได้หมดนี่แหละมาถ่ายคลิปนี่ ปล่อยแล้วปีนี่ เออปลา4-5 ถุงพุ่นละ
อ๋อ ไม่ขายแต่บ่อนเดียวนี่บ่
แม่ขายแต่อยู่
ตลาด
ยกแต่นี่กับแม่ไปตลาดใน
ในแม่ก็ขายบ่ โอ้
ขายเพอขายกระเปียกขายลาบ
อ๋อไปว่าขาย มืดมือกับแม่เนาะแม่เนาะ
เบิดมือ
หาขายสองบอดเนาะ
เออขายสองบ่อนนี่ตลาดเช้า
โอ้เอาขายมันมาได้แม่เด้อ
เจ้าโชคดีตัวกันดี
ของกินโอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นน้ำตับบ่ โอ้ยน้ำตับพี่น้อง ขออนุญาตกินจับหน่อยพี่น้องเอ้ยอ๋อของกิน
ต้น10ต้นกีบ ลาบปะตอง 15,000
นี่ อ๋อ
ลาบปะตอง
โอ้ เครื่องของสำเร็จแล้วพี่น้องมีแต่กินอย่างเดียวเลย
เออกินอย่างเดียวเลย
จ้า
หน่อไม้สงหว่า
โอ้ แม่ขายนับเงินละเครื่องของหมดละ เป็นมักถั่วพี่น้อง เป็นมักถั่ว เป็นมักนาวโอ้ยมักนาวพี่น้อง เป็นลูกซีน โอ้เป็นของพี่น้องของใส่ปลา
ของใส่ปลา หน่วย 50,000หน่วย50,000
ของใส่ปลา โอ้
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
<laughs> งามอีหลีเนาะ
งาม เอองามนะเอาลุงพักมา
พี่น้องเอ้ย สานเองบ่เป็นเพื่อนสานบ่
โอ้ใช่
โอ้ งามพี่น้องลายของเพิ่นเฮ็ดงามหลายแท้
หน่วย50หน่วย50
หน่วย50เนาะเป็นเงินบาทคือ 100พี่น้องเอ้ย
มันคือซื่อๆนะมันอ่อนไปด้วยเลยนะ เอ๊ะสาวไส้มันอ่อน
อืม
จะมาแห้งมาแช่
อันนี้มันยังนี่บ่
มักบัว
อ๋อขายละเท่าใดนี่ฮะ
อันต้นรุ่นแล้วตัวนี้4,000 3อันละ10,000 3อัน3จุกคน10,000
พัน
ถอดเงิน
เป็นมากนี่พี่น้อง
มัด4,000 3มัด
นี่บัว
3มัด 10เลย
เขาห้องบัวยังอันนี้เอ้ย
บัวน้ำเด้อ
บัวน้ำ
ใจ ขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเอาให้ลูกเลยนี่ฮะเอา3อัน <laughs> เขาว่าเป็นทักยาว่ะ
ซื้อซอยในอ่าว โดย เป็นยาเด้มันลดตั้งทรงนี่อันนี้มานี่
โดย
ไปก็ว่าอะไรคน
นี่เพิ่นว่าเป็นทักยาได้พี่น้องเอ้ย
เป็นยา
จักยาดีหยังบ่ฮู้จักเลยอันนี้ก็เด้อ
ลดตั้งทรง
บ่ได้อยู่ท่านผู้ชมว่าอันนี้เป็นการเล่าเรื่องพี่น้อง
<laughs> แซ่บได้กินก็แซ่บ กินชุบก็แซ่บดิบก็แซ่บใจเด้อ
โดย ขอบใจ ไปท่านผู้ชมสิพาเลาะอีกพี่น้อง เลาะค่อยตลาด อันสิเป็นตลาดเช้าของเมืองไชบัวทอง
การน้ำเย็น การน้ำเย็นเย็นแซ่บทำ
อ๋อเป็นมะเขือเป็นผักพี่น้อง โอ้เจออีกแล้วมากอันนี้พี่น้อง โอ้มากอย่างอันนี้ฮะ
เขาเอิ้นว่าโทวงกะเล่น
โอ้ขายละเท่าใดทงเท่าใด
ถุง5,000
ทง5,000แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
มั่นใจแท้บ่
เป็นมัน ๆ มั่นใจกินเบิ่งก่อนก็ได้
โอ้พี่น้องเพิ่นแกะอย่างดีให้ซีมีพี่น้อง เอาถุงนึงซื้อถุงนึงซีมันก่อน
ซิมเบิ่ง อ่ะถุงหนึ่งบ่
มาแต่บ้านใดนี่
มาแต่บ้านโนน
บ้านโนน
โดย
ไปทางใดบ้านโนนบ่
ไปทางแก้งจอน
เปียงจอนเขตเปียงจอนนั่นบ่
โดย กายบ้านแล้วก็ฮอดแก้งจอน
เอาถุง
มาแล้วสาวเพชรงามไม่กอง
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ นี่พี่น้อง สบายดี
ว้
โอ้ยเดินไปเห็นหน้าเห็นตาเด้เนาะ
า 5,000 3,000
พอได้ขายอยู่บ่นี่ฮะ
อืม เอาแล้วไม่เอาเอามาหุ้งยาวมาเพิ่นว่าจะได้เขาเอาเมื่อเช้านี้บ้าใหญ่ไม่เพิ่นจะได้
พอ เออ
เจ้าเอามาหน้าพี่เป๊ะหักกระเฮิมนางเลยว่ะ
อ่า
เขาเอาได้บ้าใหญ่จนแบะเต็มแห้ง
อยู่ได้แนวมัน
เออ
นั่งอยู่นี่เนาะไกลนะวันนี้เนาะ
ซื้อมังนาวเด้อไอ้
โอ้ยพี่น้องหมักม่วง
ไลฟ์สดแล้วมาซื้อใบขี้หูดนี่นะดูนี่ หัวมังนาว
หมักม่วงหมักนาวพี่น้องเอ้ย
มีใบขี้หูด
หมักม่วงหมักนาวแล้วก็แม่ค้าพร้อม
ไหมคะ
ขายโลละเท่าไหร่นี่ฮัน
โล25,000
โอ้ขายโลละ25,000พี่น้องเอ้ยเป็นถุงในถุงเท่าไหร่
ถุง10,000กีบ
ถุง10,000กีบพี่น้องเอ้ยมาขายทุกวันเลยบ่
แม่นมาขายทุกวัน
มาขายทุกวันเลยเพิ่นว่า
จานเอ้ยเผาอันนี้ระเบิด
<laughs>
มะม่วงโล15
มะม่วงโล15,000พี่น้อง
ได้ละ
สบายดีคนน้อย
สบายดีเพิ่นนะลูกพูดเนาะ
ลูกสาวบ่
นบสบายดีนะ
อ๋อ
นบนะแม่สบายดีนะ
บ่ได้ไปเรียนบ่
ไปตอนสายไปไหมสายจังเลยก็ไปโรงเรียนมาขายเครื่องเอาเงินก้อน
ดุมันขยันมาช่วยแม่แต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แล้ว
คนบ่น้องสาวบ่ได้มาค่ะเกี่ยวข้าว
ฮั่น อ๋อน้องสาวบ่ฮั่น
แม่นค่ะเกี่ยวข้าว
อ๋อน้องสาวเนาะ
ก็แม่ตาขายแต่กล้วยสาบมื้อนี้นะ
วันนี้เป็นยังถึงเดียว
ขายถุงละเท่าใดกล้วยสาบนี่ฮะ
ถุงละ5,000กีบ
ถุงละ5,000กีบพี่น้อง
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไอ้กา บ้านนอกน้อง
<laughs>
ถุงละ 5,000กีบ
เอา จากถุงจากใดนะไปย่ำลิ้น
อันมื้ออื่นเพิ่นมานะ
อ๋อ
มื้อนี้นะเพิ่นบ่ได้มา น้องสาว
น้องสาวเคียงๆเลยบ่
แม่น้องสาว้ลา
โอ ถูกอยู่พันก็ลืมละ
5,000กีบ
5,000กีบบ่
บ่ขายแพงเนาะ
<laughs>
<laughs> ขายธรรมดานี่แหละ
ซื้อเอ้ยหยังนี่
ฮะ
ซื้อเอ้ยหยังวะ
เอื้อยแดง
เอ้ยแดงเนาะ คนเทื่อเพิ่นนั่งขายตลอดขนมคันได้มาคนเทื่อ
มื้ออื่นมามื้ออื่นก็มาพร้อมเดียวมื้อนี้
อ๋อ
เฮ็ดบ่เมื่อยเด้อันนี้ล่ะเฮ็ดไว้แต่ตอนสวย
อ๋
แล้วท่าน
อผู้สาวบ่ได้คือว่าปิดหลังใส่นี่ <laughs>
มาขายผักหมดแล้ว
โอ้ได้ขายดีเนาะ
พอได้ขายอยู่ได้
เอาขอบใจละลายค่ะ มาพี่น้องสิพาเลาะอีกพี่น้องเลาะค่อยไปค่อยมานี่แหละตลาดมันหลายซอยพี่น้องเอ้ย 3-4 ซอยเข้ามา โอ้ผักกาดพี่น้องผักกาดห่อ
ฮะ เนี่ยนั่นบอกย่าว่าหน้าตัวใด
ผักกาดห่อ ผักหอมบัว
เขาเกี่ยวข้าวแล้วที่เสียง
มันเป็นงาบ่จั่งใดนี่
หน้าดำ เท่าไหร่นะ
งาดำ
ถุง15,000
อันนี้เด้ซะ
อันนั้นถุงอันมัดละ10,000
มาละ10,000ตัวนี้เด้ซะไหมคะ
อันนี้ละมัดนึง
ทำไมในปีเนี่ย
10,000 8,000
<laughs> มีมากเดียวนี่บ่น่ะเขาห้องมากยังนี่
อันนั้นน่ะ มาอึกับมาพัก
เออเอาเงินเอาเลยนี่ฮะ
เอาอ่ะ
เออเอาเลย
10,000ละมาอึนะ เอาเลย
ถามพร้อมเอาพร้อมเลย
ถุง 15นี่นะของอีเบะนี่นะ มันมีถุงเซอร์นี่ ลงบ่จอย 10,000
มาแต่บ้านใดมีคาเนี่ย
ฮะ
มาแต่บ้านใดนี่
พาหอย
โอ้พาหอนี่เนาะ
ไม่ได้ ไปทุกมือ
มาขายทุกมื้อทุกวันเลยพี่น้อง <laughs> แมนโดย โอ้ไอ้สื่องานเนาะ <laughs> โดย ของกินหลากหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง เป็นของกินสำเร็จรูปตัวนี้พี่น้อง มีตัวป่าพี่น้อง ป่า มากห้อง โอ้เป็นผักหอมพี่น้อง ผักหอมมากกล้วยแล้วก็แม่ค้า กันยิ้มเป้ยเปยพี่น้องอารมณ์ดี พี่น้อง คลิปขอเพียงจบสำนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นตลาดเช้าของเมืองไชบัวทอง